ทุกคนได้ข่าวเบเบดมาใหม่ไหมกับ ดี ซี เอ็กซ์ Deck Set ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นแนววัฟเฟิลแต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือมันจะมีชิปล็อกที่เวอร์คิลี่มีแล้วคนตามหากัน โดยที่ว่าต้องสุ่มถึงจะได้มา แถมถ้าสุ่มแล้วได้มา มันเก่งแค่ชิปเองอะแบบเพราะมันหนักถูกปะล่ะ แต่ตอนนี้มีตัวใหม่ที่ทุกคนได้จับจองกันโดยไม่ต้องสุ่ม น่าสนใจก็คือน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจจริงๆทุกคน เดี๋ยวพี่หลงแปะรูปให้ดูนะ บอกเลยว่าฮือฮากันแน่กับเจ้าวัฟเฟิลนี้ ที่เรียกว่าวัฟเฟิลเพราะอะไร หน้าตามันเหมือนมากเลย เดี๋ยวขอขึ้นรูป นี่เป็นไง เหมือนปะเหมือนวัฟเฟิลปะเดี๋ยวจะติดเครดิตไว้ทุกคนเลย นี่รูปนี้ อ่า แล้วก็ขออนุญาตเอาโพสต์จากเพจกระทรวงเบเบนะคะ ขึ้นหน่อย อ่า อันนี้เลยมันจะมาทั้งหมดสามตัว ซึ่งมีฉลามด้วย ตัวนี้พี่หลงจะเก็บ ก่อนหน้านี้ไอ้ฉลามตัวนี้มันอยู่ในเซตของเอ่อด้านนอกเนาะ มันไม่ใช่ของทาการาโทมี่นะ แต่ตอนนี้มันจะมาเป็นของทาการาโทมี่แล้ว น้ำหนักที่เขาชั่งกันมานะคะ ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าหรอ สี่ร้อย ไม่แน่ใจภาพไม่ค่อยชัดเนาะ น่าจะเป็น สี่สิบห้าจุดหกสอง กรัมเนาะ ซึ่งเยอะอยู่ อ่า ตัวชิ้นตัวส่วนอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างเจ๋งเลยอะทุกคน เซตใหม่นี่คือน่าสนใจจริงๆ แล้วก็จะมีตัวใหม่อีกตัวนึงก็คือ ซี เอ็กซ์ สิบ นะ โอ้ ถึงเวลานั้นทุกคนจัดกันไหม ยังไงคอมเมนต์บอกพี่หลงหน่อยนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่พี่หลงทำแล้วก็ลงให้ทุกคนดูด้วยเนาะ ไว้เดี๋ยวคลิปตามหาสมบัติจะมาเร็วๆนี้แน่นอน รอดูกันนะทุกคน ข่าวสารตอนนี้ยังมีอะไรไม่เยอะนะ แต่ที่รู้คือถ้ามาก็คือฮือฮากันแน่นอน ไม่ต้องรอเวอร์คิลี่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องพี่หลงหงเองด้วยนะจ๊ะ